ถือว่าลูกเก่งอย่างลูกฟรีคิกของรังสรรค์จะมาไหมครับในเกมนี้ ผู้ตัดสินที่สี่อาจจะมาแจ้งบางเรื่องให้กับผู้ตัดสินนะครับ เรียกอีวานบอสโควิชมา
แล้วก็กัปตัน
และไกเกตด้วย อ๋ออีวานบอสโควิชโดนเหลืองไป
อาจจะพยายามจะเรียกมาบอกว่าเขาจะแจกใบเหลืองอีวานบอสโควิชจากจังหวะไหนนะครับ
ครับ เอออายไม่ได้ทำอะไร
นี่อ่านปากเขาเหรอฮะ
<laughs> อ้าวอ๋อื
เอ้าอ
อ่านี่มาเจออิวามาสะโอ้โห
ม
เพิ่งจะเหลืองมาแมปแมปครับโอ้โหบอสโควิชโอ้ย แล้ว อิวามาสะนี่ก็เก๋าเลยนะครับ
ครับ
มาจังหวะคือเกมมันยังยังไม่ได้จะเริ่มต้นตัวอาจจะค้างตรงนี้นะเฉลิมพงศ์จะต้องมา ต้องมาห้ามมาดูว่าผู้ช่วยยกธงนะครับ
ครับ
ผู้ช่วยเห็นแล้วยกธงสัญญาณ คือจังหวะตรงนู้นยังไม่เริ่มนะครับแต่พอ
ครับ
หลังจากที่เพื่อนดึงออกมาเจ้าตัวจังค้างๆเห็นอิวาสะวิ่งแต่ขยับจะเล่นหรือยังไงเนี่ยครับ พอมุมกล้องก็เราเห็นแค่ตรงที่แวบๆมาว่าเขาไปขวางทางวิ่งของอิวามาสะ เจ้าตัวก็น่าจะก้มหน้าภาวนาแล้วครับว่าจะให้อย่าให้โดนเพิ่ม
ครับ
นี่ครับชิบูต้าก็มาดึงแล้วเจ้าตัว อาจแวบปุ๊บ นั่น
อืม
<laughs> เราเจอเก๋ายองอย่างอิวามาสะด้วย
แล้วเก่าทั้งคู่ด้วย
ครับ อ่า รออยู่ที่คนนี้แหละครับ
ว่ายังไงครับ
อ่าหน้า หน้าใช้ไม้นวมก่อนหรือไม่ <laughs> โอ้เรียกเรียกมาหา โอ
ควักไหมอุ้ย้
ยถ้าควัก
อาจจะยัง
จะควักหรือ
เรียกไกลเกียรติมา
เรียกแกเกตมาก่อน
ฮะ
โอ้ควัก ควักครับ
ควัก ควักอิวามาสะ เอ๊ะ
<laughs> ถ้าถ้าทั้งคู่ถ้าทั้งคู่นะ
ถ้าทั้งแต่ถ้าทั้งคู่เนี่ยบอสโควิชไปด้วยนะครับ
ทั้งคู่นะ ครับอิวาสะไม่ไปนะเพราะไปครับไปถอดเสื้อใส่เลยครับเนี่ยครับ
โอ้โห
คือทั้งคู่ก็อิวาสะ ก็โดนเหลืองไปด้วยแต่บอสโควิด ทีมเสียหายมากกว่าครับ
ครับใช่ครับ
อืม
โอ้โห
เขาอาจจะไปถามผู้ตัดสินที่สี่แน่ถ้าแบบนี้เพราะว่าเหลืองเขาเนี่ยจากที่ผู้ตัดสินไปคุยกับผู้ตัดสินที่สี่ที่
ครับ
skinhead นะครับ เหลืองแรกของเขาอ่ะที่เขาโดนนะครับไปชี้อ้าวไม่ใช่นะที่ที่นี่
อืมใช่ แต่เราแต่เราแต่แต่เดี๋ยวจะจะเช็คจากสนามให้ครับว่า
อ่า ครับ
จังหวะเหลืองแรกของบอสโควิชเนี่ยที่ผู้ตัดสินเรียกมาแล้วแจกเหลืองก่อนเนี่ยคือจังหวะไหนนะครับ โอ้โหแต่ไดกิก็อาจจะยังงงๆอยู่เขาโดนเขาโดนเหลืองได้ยังไง อีกคู่หนึ่งเนี่ยราชบุรีไล่บุรีรัมย์มา หนึ่งสอง ครับสกอร์รวมบุรีรัมย์ยังนำอยู่ สามหนึ่ง โอ้โห
โอ้โหโอ้โห จตุโอ
เอา
้
โอ้โหเฉลิมพงศ์
เฉลิมพงษ์โอ้โหไปทุบขนาดนั้น
ไปทำอะไรอย่างนั้นนะครับ
โอ้โหไม่น่าจะขึ้น จตุรงค์บอกเขาไม่ได้ทำอะไรจังหวะที่เขา ดูต้องดูภาพช้าครับเหมือนว่าเฉลิมพงษ์เหมือนมองว่าเขาโดนเหมือนเขาจะโดน อาจจะว่าถุยใส่หรือเปล่าที่จะมาชี้ต้นขาต้องดูภาพช้าครับแต่ว่าที่แน่คือเห็นชัดเจนแน่ก็คือว่าเฉลิมพงษ์ไปโอ้โห
อืม
ไปทุบเหวี่ยงที่ท้ายทอยของ ทางจตุรงค์โอ้แล้วแล้วชี้ต่อเลยครับ อ่า ก็น่าจะเหลือแค่เก้าคนแล้วครับอย่างนี้ของทางโคราชสีมาว่า
ครับ โอ้โห
สิ่งที่แตกต่างกันของ ดิวิชั่นหนึ่งไทยโตโยต้าไทยวีลีกก็ตรงนี้นะครับ
ครับ
ดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับดูว่า จตุรงค์ทำอะไรลุกขึ้นมาแล้ว มีหือแต่กันหน่อยนึง อ่า ดูว่า ทนหัวแน่ๆแล้วก้มมาได้ได้อะไรหรือไม่อ๋อมีอ๋อมีจริงๆแต่ว่า
อ๋อ มีจริงๆแต่ว่าผู้ผู้ตัดสินไม่อยู่ในมุมที่จะเห็นแล้วครับ
<laughs> ครับอืม
จังหวะถมน้ำลายของจตุรงค์นะครับ
ตอนนี้ คนนี้ก็ไม่ไม่เห็นด้วย กับ การ ตัดสินปัญหาแบบนี้ของลูกทีมแล้วครับโอ้โห
ครับ โอ้โหทีมเหลือเก้าคน
เนี่ยครับ วินัยสิ่งที่ต้องสร้างกันต่อยาวๆเลยครับสำหรับทางคัมเบะ
ครับ
ถ้าทีมเลื่อนชั้นขึ้นมา โอ้โหเป็นเกมที่จะบอกว่าพวกเขามาทุกอย่างได้ตามแผนแล้วนะครับตั้งแต่